สวัสดีทุกคน อะไรเนี่ย ใครอ่ะ ไม่รู้จัก สวัสดีทุกคน กระซิบทำไม กระซิบทำไม โอ้จะเล่าประสบการณ์ใหม่ โป๊อะแต่มาใส่เสื้อดำไงต้องแต่งหน้าเสร็จก่อน จะเล่าประสบการณ์เมื่อกี้ขี่รถมาไปกินแบบ เมื่อกี้อะไปเอาพัสดุใช่ไหม ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเอาพัสดุ แล้วก็ไปหน้าท็อปไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม เป็นถือตรงนี้นิดหน่อย ไปเอาว้าหล่นไปเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มใช่ไหมไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วฝนอะฝนนั้นหยุดตกแล้ว ฝนมันหยุดตกแล้วใช่ไหมฝนมันหยุดตกแล้วใช่ไหมแล้วแบบว่า ฝนมันตกแรงแต่แบบมันยังมีฟ้าผ่าอยู่มันยังมีฟ้าผ่าอยู่ มันยังมีแบบฟ้าผ่าอยู่ ฟ้าแลบแล้วลงต่อหน้าเลยจะแบนใช่ไหมมันจะโดนบอสใช่ไหมประมาณนี้ เออนั่นแหละแล้วแบบว่า ฝนอะมันฟ้าแลบฟ้ามันแลบใช่ไหมตอนแรกอะฟ้าแลบมันแลบแบบแลบแบบท้องฟ้าสว่างไปเลยเราก็เออไม่มีอะไร แต่ผมว่าเป็นคนแบบว่าชอบมือถือมันชอบเปิดมือถือในรถในมอไซค์ใช่ไหมแล้วแบบว่าฟ้ามันแลบพอมันแลบผมก็ไม่มีอะไรโอเคก็ขี่กลับเข้าคอนโด ฟ้าลงต่อหน้าเลย หน้าต้นไม้ตกใจ นี่ผมไปซื้อ eye cream อันนี้มา แต่ไม่รู้ดีหรือเปล่าแต่ผมเห็นมันรีวิวก็เลยอยากทำมาพอใต้ตาโบมาก พอใต้ตาโบก็เลยไปซื้อ eye cream มา ก็เลย แต่ eye cream ช่วยไอ้ใต้ตาโบไหมก็ไม่รู้ ไม่แต่มันใต้ตาผมคล้ำใต้ตาผม ใต้ตาผมคล้ำใต้ตาผมคล้ำคือไอ้นี่ คือกำลังตกใจเรื่องฟ้าผ่าอยู่คือแบบ โอ้ my god เฮ้ยมันเป็นแบบนี้เหรอ มันเป็นแบบนี้เหรอมันแบบนี้เหรอทาก่อนนอนปะมันซื้อมาสองหลอด มันโปรแอนดิวเป็นแบบว่า เป็นอารมณ์เป็นนิสัยเดียวกับแม่ชินจังก็คือ ถ้าโปรก็ต้องซื้อเลย ใช้ดีบอกต่อด้วยนะถ้าทางนี้ตามไปแพนด้าแล้ว ได้ คืออยากลองใช้ เพราะว่าไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับใต้ตา เพราะว่ากลัวมันเข้าตา เพราะว่าทุกวันนี้มาร์กหน้าก็ตาก็น้ำมาก็เข้าตาอยู่อู้ก็เข้าตาอยู่ ผมได้ตั้งแก้วปะอ๋อผมตั้งแก้วไว้อันนึงขยะเต็มเลยแช่ตู้เย็นแล้วกัน ผมไปซื้อไดร์เป่าผมมาใหม่ด้วยแหละ อยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ เอ้า นี่ผมไปซื้อไดร์นี้มาใหม่ อารมณ์คล้ายๆดอใช้คล้ายแบรนด์ดัง ชื่อย่อดอสอแต่แพงเกินอันนั้นก็ไม่กล้าซื้อก็เลยซื้ออันนี้มาก่อน แล้วเขา แบบแถมหัวมาให้คือทุกอย่างคือเข้าใจทุกหัวเลยบางหัวเป็นแบบอารมณ์เป็นหวีแต่ไม่เข้าใจหัวนี้ว่า คืออะไร หัวนี้มันไว้ทำอะไรคนมันสว่างขึ้นไหมเพราะว่าผมเปลี่ยนไฟดูดิ อันนี้มันไม่ใช่สิวเนาะมันเป็นผื่นเลยก็ไม่รู้มันแบบผื่นตอนแรกมันเป็นเขียวๆแล้วก็ตอนนี้ก็แดงแล้ว อันเนี้ย คือเป่าอะไรนะ <laughs> มีหนวดด้วยใช่ไปเลเซอร์มาแล้วหมอไม่ให้โกน หมอไม่ให้ก็ขอบคุณครับพี่เอนจอยหมอไม่ให้โกนก็เลย มันก็ มี feel คันอยู่แบบ อยากเกา ผมใส่เสื้อสีดำไงคือผมจะลองออกไปกินข้าวเพชรมันเพิ่งถึงรังสิตเมื่อกี้ออกไปกินข้าวกับเมย์กับเพชร แล้วมันเป็นเสื้อสีดำผมเกลียดปัด ฝากผมกันเถอะทุกคน ทำไมถึงซื้อไดร์ใหม่ คำเม้นอะไรใส่พระอะไรลูกพระแถวบ้านนะคะเป็นแบบว่า เป็นพระแบบประจำตระกูลเลยใช่ อุ้ยอุ้ยชีมีแบบพัดลมแล้วก็โหมดร้อนปะ อุ้ยดีอ่ะ ปัง ใช้ยังไงนะใช้ไม่เป็น ทุกคนแล้วลมแรงมาก แรงเกินบางที ลมเหมือนพายุถูก เฮ้ยแต่ผมแห้งเร็วมากคือไดร์เก่าอ่ะเป็นไดร์ เป็นอะไรแล้วเป็นไดร์สีดำเหมือนตามร้านตัดผมด้วยแต่ของผมอ่ะมันแบบว่ามันหยุดมันพอมันหยุดใช่ปะพอแบบกดปิดใช่ปะมันก็ต้องตัดไฟเองเหมือนมันร้อนผมก็เลยแบบหงุดหงิดเวลาแบบว่ารีบร้อนไปโรงเรียนแล้วตัดผมอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ของเละหมดเลยโดนดาวเป่ามันเบายังไงเนี่ยอันเนี้ย ดีนะมันถอดอย่างนี้ได้ด้วยแบบว่าอารมณ์แบบทำความสะอาด ดีนะ ผมซื้อในช็อปผมซื้อในแอปแดแอปส้ม500 บาท กี่วัตต์ผมดูไม่เป็นอ่ะไม่รู้อ่ะทุกคน ดูยังไงนะ แต่ดีนะทุกคนเพราะว่าผมเห็นเพจใช้ พ่อจะเอาพ่อคนไหนพ่อ ใครมาคุณมาโนดหรอ คุณมาโนดภูลสวัสดิ์อะนะมาพ่อจะเอาใดอ้าวจบ พ่อแกอะอ้าวพ่อผม <laughs> พ่อมาพ่อแก จะไปกินข้าวครับ ไม่ต้องโกนหนวดสักครั้งสักเดือนดูสิจะเป็นยังไงโอ้ทุกคนก็จะเป็นฤาษีนะ ไม่เห็นเหม็นพ่อแล้วล่าสุด <laughs> ผมแห้งอยู่นะแต่อย่าเป่าให้แห้งมาก เหมือนจะเริ่มร้อนเปิดแอร์ก่อน เหมือนเมื่อกี้เห็นพี่พาวิสาแบบๆปะ วันนี้ไม่แปะโทนเพิ่มแพดละกันเพราะว่ารีบ ช่วยกันเคราะห์ใจครับพี่มัมหมี่พลอย น้องแอนดิวครับว่าไงจ๊ะ เดี๋ยวเปิดเพลงก่อนแป๊บนึง ผมนอนทั้งวันเลย แอนดิวนอนทั้งวันเลย อยากเห็นผลงานเร็วๆจังผลงานอะไรดีล่ะตอนนี้ ผลงานอะไรดีนะ โอ้ยอันนี้เป็นไรอ่ะรอยเลยอ่ะ ทาเบาๆลูก <laughs> เดี๋ยวเสาร์ที่ก็กลับบ้านแล้ว เปิดเพลงกันดีกว่า
เขาก็ไม่ส่งของ
เขาก็ไม่ส่งของ ดูหนังทิ้งไว้ ฮะ เต้น โอ้ยเต้นไม่เป็นอะสิ ทุกคนก็รู้ว่าแอนดิวมันเทสลูกทุ่ง แกทาครีมจนหน้าสั่นแอนดิว อ้าวจะได้เข้าหน้าไง มาฟังเพลงดีๆกัน เพลงพี่จูเบอรี่แอลลี่คลอบเบอร์ ลูกทุ่งกระมวลจริงนะเอา รู้มาเพลงเนี้ยผมกับก้าจะต้องไปถ่าย MV แต่ติดสอบก็เลยไม่ได้ไป เป็น feel นั่งอยู่ตรงพี่โชกุนพี่พัมอะตรงนั้นอะ
คืนนี้เหงา อยากหาแค่สักคนมากอดแล้วก็ไม่ได้แค่กอด แค่สอง
GAY
ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นอะไรก็ต้องการ
อุ้ยลืมซื้อ ที่มาร์กหน้าอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ออกไปก็ขี่ผ่านวัตสันทำไมจำไม่ได้แอนดิว
เขาไม่น่าคิดอะไร
ตูดหมึกเอ้ย
พอแกชอบหลอกให้รักสุดท้ายก็ต้องไปพัก เพราะมันไม่ได้มีอะไร
Y
I love you baby
G A Y เฮ้ย ก็เข้าไปก่อน แอนดิวขอไลฟ์สดแต่งหน้าก่อน คนเม็ดคือแอนดิวนะจ๊ะ เพชรถึงแล้วลูก เอ้ยเพชรรีบมากคือ <laughs> ยังไม่เสร็จเลยเพชรเข้าไปก่อนลูก ขอไลฟ์สดก่อนได้ไหมขอแต่งหน้าก่อน ทุกคนก็จะรู้ดีว่าแอนดิวแต่งหน้านาน แต่วันนี้แหละจะแต่งหน้าเร็ว ลืมลงทุกอย่างแล้วเนี่ยเพชร
Honey, then you know I'm sexy. Hold on, you never seen me before. เพราะฉันไม่เคยจะ ignore รู้ว่าเธอต้องมารอ
แม่ตุ๊กมาเหรอ
โดนกี่ที
ขอตังค์แม่หน่อยแม่ตุ๊กโอนเงินหน่อยถ้าไม่โอนเงินมาก็จะไม่กลับบ้านนะ
ฉันก็พร้อมที่จะ
<laughs> ปล้นแม่ก่อน
ขอแค่นี้ ขอแค่แกน่ารักที่จริงใจแล้วก็ไม่ทิ้งกันไป
โหกว่าจะเห็น <laughs> มิเมย์ผมยังไม่ได้แกะทุเรียนเลยเดี๋ยวผมจะกลับไปแกะทุเรียนให้มิเมย์ดู สุดฝ่าจะกลับสุกหมดแล้วมั้งกลับบ้านไปพักผ่อนเพื่อแก แม่รีบโอนค่ะ
ฉันต้องไปคบกับใคร
เฮ้ยทาครีมตอนนี้มันจะดีปะไม่เอาไม่เสี่ยง ว่ารำคาญผ้าจัง ทุกคนแก้วผมมีอันเดียวปิดให้หน่อยดิ <laughs> อุ้ยอะไรตกใจหมดเลย แม่บอกให้โอนให้แม่ก่อนจบ แกใส่เสื้อระวังเลย เดี๋ยวผมขอแต่งหน้าเสร็จก่อน เสื้อดำอ่ะ เดี๋ยวเปิดแป้ง